สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้นะคะครูจะทำคลิปสั้นๆนะคะทำในเนื้อหาบทที่ 2 โดยจะอาจจะแบ่งเนื้อหาเป็นช่วงๆ วันนี้เป็นคลิปที่ 1 ก่อน นะคะ คลิปที่ 1 เรื่องการเปลี่ยนแปลงของภาษาในบทที่ 2 นะ การเปลี่ยนแปลงของภาษา เรามีเนื้อหาของเราโดยรวมๆดูในผัง เรามีเอกสารนะคะผังจะอยู่หน้าแรกของเอกสาร นะ ผังครูกับผังเราจะเหมือนกันนักเรียนดูเอกสารก่อนนะคะในผัง ในการเปลี่ยนแปลงของภาษาในการเปลี่ยนแปลงของภาษาจะแบ่งเนื้อหาหลักๆเลยเป็นการเปลี่ยนแปลงคำ การเปลี่ยนแปลงรูปประโยคแล้วก็สาเหตุของการเปลี่ยนแปลงแบ่งเป็น3ส่วนหลักๆด้วยกันใน3ส่วนหลักๆนะคะซึ่งวันนี้เราคงได้ไม่จบนี้หรอก ใน3ส่วนหลักๆนี้ในส่วนที่1ที่เราจะดูกันคือการเปลี่ยนแปลงคำการเปลี่ยนแปลงคำมีการเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำแล้วก็การเลิกใช้คำแล้วก็เปลี่ยนคำใหม่ไปเลย ซึ่งในบางหัวข้อก็มีรายละเอียดปลีกย่อยแต่ในบางหัวข้อก็ไม่มีนะคะซึ่งถ้าแบ่งเนื้อหาเป็นช่วงๆก็คือ3ช่วงครูมีรายละเอียดเนื้อหา ที่ขยายความชัดเจนมาอีกว่าการเปลี่ยนแปลงคำก็คือล็อกนี้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้างแปลงเสียงเปลี่ยนแปลงความหมาย แล้วก็เลิกใช้คำเดิมซึ่งในคลิปนี้เราอาจจะได้ถึงแค่ข้อ2เท่านั้นแหละ ได้ข้อ1กับข้อ2เท่านั้นแหละ นะครูก็จะแบ่งเนื้อหาไปส่วนในเนื้อหาส่วนอื่นๆก็จะเป็นคลิปถัดๆไปก็แล้วกัน นะ ในส่วนแรกคือการเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำ การเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำ เราจะแบ่งช่วง การดูการเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำเนี่ยแบ่งเป็น2ช่วงคือในสมัยโบราณ ของเราเรายึดตั้งแต่สมัยสุโขทัย แล้วก็ปัจจุบันนี้ สาระสำคัญของการเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำคือบอกว่าพยัญชนะบางตัวในอดีตเคยออกเสียงต่างกัน พยัญชนะบางตัวในอดีตเคยออกเสียงต่างกันตัวไหนล่ะดูตัวที่ชัดที่สุดดูตัวอย่างที่ชัดที่สุดคือ พยัญชนะบางตัวยอหญิง กับยอยักษ์ในสมัยโบราณหรือว่าในสมัยอดีตหรือตั้งแต่สมัยสุโขทัยมาเนี่ยมันออกเสียงต่างกันนะ แต่ปัจจุบันนี้ เรา ไม่สามารถแยกได้ว่าเสียงยอยักษ์กับยอหญิงมันออกเสียงต่างกันมันก็ออกเสียงคล้ายกันคือออกเสียงเยอะออกเสียงยอเหมือนกัน ตรงนี้เป็นจุดบอดเพราะเราไม่สามารถเอาเสียงจริงของอดีตมาให้นักเรียนฟังได้หรืออีกตัวหนึ่งเช่นว่าสระไอไม้มาลัยออกเสียงต่างกับสระไอไม้ม้วน แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมองไม่ได้เลยสระไอไม้มาลัยกับสระไอไม้ม้วนมันก็ออกเสียงเหมือนกัน แต่มันก็ยังมีความโชคดีอยู่บ้างตรงที่ ถ้าการถ่ายเสียงคำบางคำคำบางคำในอดีตกับปัจจุบันมันออกเสียงต่างกัน เพราะว่าอันนี้เขามีการบันทึกว่าเป็นลายลักษณ์อักษร อย่างตัวอย่างเช่นคำว่าวันพรุ่งอันนี้มันปรากฏอยู่ในศิลาจารึกวันพรุ่งเป็นวันพระ เราก็พอจะเดาได้ว่าวันคำว่าพรุ่งของเขา น่าจะหมายถึงคำว่าพรุ่งซึ่งเราใช้ว่าพรุ่งนี้ หรือ ในข้อความในหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามได้เล่าเรื่องราวของตัวเองบอกว่า ตัวของพ่อขุนรามนั้นน่ะตูพี่น้องท้องเดียว5คน ผู้ชาย3ผู้หญิง2แต่เขาใช้ว่าผู้หญิงสูงสูงในศิลาจารึกนั้นน่าจะหมายถึงมีผู้หญิง2คนคือมีพี่น้องที่เป็นผู้หญิงด้วยกันอ่ะ2คน หรือในศิลาจารึกเช่นเดียวกันบอกว่าเบื้องทิศตะวันออก ซึ่งในปัจจุบันนี้ก็น่าจะเทียบเคียงได้ว่ามันน่าจะหมายถึงทิศตะวันออกอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงทางเสียงของคำคำมันเปลี่ยนไป นะคะ ในส่วนข้อ2การเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำอันนี้จะเยอะหน่อยหนึ่งการเปลี่ยนแปลงทางความหมายคำมันความหมายเปลี่ยนไปสาระสำคัญง่ายๆคือคำคำเดียวกัน เมื่อต่างสมัยกันคำว่าต่างสมัยคืออดีตกับปัจจุบัน เมื่อต่างสมัยกันความหมายของคำมันจะเปลี่ยนไป คำคำเดียวกันเช่นคำว่าอะไรเช่นคำว่าขี่คำว่าขี่สมัย อดีตหรือสมัยก่อนกับคำว่าขี่สมัยปัจจุบัน คำคำเดียวกันมันต่างยังไง คำว่าขี่ในสมัยอดีตหรือว่าในสมัยโบราณอะขี่หมายถึงการนั่งไปในพาหนะ เช่นขี่เรือขี่ช้างขี่ม้าก็คือนั่งเรือนั่งช้างนั่งม้านั่งไปในพาหนะซึ่งมีตัวอย่างในศิลาจารึกนครชุมของจังหวัดกำแพงเพชรบอกว่าไพร่ฟ้าข้าไทยขี่เรือไปค้าขี่ม้าไปขาย ขี่เรือก็คือนั่งเรือไปแต่ปัจจุบันคำว่าขี่เดินทางโดยพาหนะก็จริงแต่ว่าไม่ได้เดินทางแบบนั่งไปซะทั้งหมดแต่หมายถึงการนั่งแบบขาคล่อม หรือนั่งบนหลังสัตว์ นะนั่งแบบขาคล่อมเช่นขี่รถจักรยาน ขี่ช้างขี่ม้านั่งบนหลังสัตว์ขี่ช้างขี่ม้า ซึ่งความหมายมันต่างถ้าจะบอกว่าไปโดยเรือณปัจจุบันนี้จะไม่ใช้ว่าขี่เรือแต่ใช้ว่านั่งเรือ ไปโดยรถก็ต้องบอกว่านั่งรถไปซึ่งไม่เหมือนโบราณโบราณจะใช้บอกว่า โบราณจะใช้ขี่หมดเลยฉะนั้นนี่คือความหมายของคำว่าขี่คำเดียวเนี่ย มันต่างไป อดีตกับปัจจุบัน ความหมายของคำว่าขี่มันต่างไป ฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงทางความหมายเมื่อเปลี่ยนแปลงแล้ว มันเปลี่ยนแล้วเกิดอะไรขึ้นเปลี่ยนแล้วจะมีสิ่งที่ปรากฏให้เห็น3ลักษณะคือเปลี่ยนแล้วความหมายมันจะแคบ เปลี่ยนแล้วความหมายมันกว้างคำที่เปลี่ยนน่ะ เปลี่ยนแล้วความหมายมันย้ายที่ซึ่ง ข้อความตรงนี้ครูขยายความมาจากผัง หรือว่ามาจากรายละเอียดของผังหน้าแรกๆบอกว่าการเปลี่ยนแปลงทางความหมายของคำรายละเอียดมีเปลี่ยนแล้วความหมายคำหนึ่งกว้างกว่าคำหนึ่ง นะโดยความหมายแคบซึ่งก็เนี่ยคือสาระของมัน เปลี่ยนแล้วมันแคบเปลี่ยนแล้วมันกว้างและอีกอันคือเปลี่ยนแล้วมันย้ายที่ส่วนหัวข้อตรงนี้มันเป็นทฤษฎีมันเป็นความหมายทางทฤษฎีเฉยๆแต่ว่าถ้าในความเข้าใจของเราแล้วเนี่ย เมื่อความหมายของคำเปลี่ยนไปเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเปลี่ยนแล้วความหมายแคบเปลี่ยนแล้วความหมายกว้างเปลี่ยนแล้วความหมายย้ายที่คราวนี้มาดูลักษณะของแต่ละอันว่ายังไงเรียกว่าแคบยังไงเรียกว่ากว้างยังไงเรียกว่าย้ายที่ ถ้าเปลี่ยนแล้วความหมายของคำมันแคบเข้าบอกว่าคำในสมัยโบราณเคยมีหลายความหมายแต่ปัจจุบันมันมีเพียงความหมายเดียว คำว่าหลายความหมายคือมีมากกว่าหนึ่งความหมายโบราณก็คืออ่ะเราเอายุคสุโขทัยไว้ก่อน ปัจจุบันก็คือปัจจุบันนี้ ตัวอย่างที่เห็นชัดเจนว่าคำไหนมันเปลี่ยนแล้วความหมายมันแคบตัวอย่างที่เราเห็นชัดเช่นคำว่าหอม หอมในสมัยอดีตมันมีหลายความหมายหมายถึงกลิ่นที่พึงใจนี่คือความหมายที่หนึ่งหมายถึงสะสมความหมายที่สองหรือหมายถึงรวบรวมนี่คือความหมายที่สามฉะนั้นเนี่ยคำว่าหอมในสมัยอดีตเนี่ยมีสามความหมายเข้าไปแล้ว แต่พอมาณปัจจุบันนี้หอมมีเพียงความหมายเดียวคือกลิ่นที่พึงใจ ฉะนั้นสรุปได้เลยว่าคำที่มีความหมายแคบเข้าคืออดีตเคยมีหลายความหมายคือมากกว่าหนึ่งความหมาย1 2 3เนี่ย แต่ปัจจุบันมีความหมายเดียวอันนี้เรียกว่าความหมายแคบเข้า กว้างล่ะ ความหมายกว้างออกก็คือคำในสมัยโบราณนะคำคำเดียวกันเนี่ย ในสมัยโบราณมีเพียงความหมายเดียวแต่ปัจจุบันมันมีหลายความหมาย ในสมัยโบราณมีเพียงหนึ่งแต่ในปัจจุบันมีอาจจะมีหลายคือมีมากกว่าหนึ่งก็คือมีสองความหมายขึ้นไป นี่คือโบราณโบราณมีหนึ่งแต่ปัจจุบันมีมากกว่าหนึ่งก็คืออาจตั้งแต่สองขึ้นไป อย่างนี้เรียกว่าความหมายกว้างออก ตัวอย่างชัดๆเลยคำที่อดีตกับปัจจุบันแล้วมันเปลี่ยนแล้วความหมายก็เช่นคำว่ากินเนี่ย กินในสมัยสุโขทัยหมายถึงการนำอาหารเข้าปาก มีความหมายเดียวแต่กินณปัจจุบันมีความหมาย 1นำอาหารเข้าปาก 2โกงเช่นโกงกิน 3การได้การเสียเช่นกินรวบกินแบ่ง เห็นชัดๆเลย อดีตมีความหมายเดียวแต่ปัจจุบันมีหลายความหมายอย่างนี้เรียกว่ากว้างออกแล้วความหมายย้ายที่ล่ะ ความเปลี่ยนแล้วความหมายย้ายที่คือคำในสมัยโบราณเคยมีความหมายหนึ่งแต่ปัจจุบันมีอีกความหมายหนึ่งคือมันย้ายไปเลย ตัวอย่างที่เห็นอันนี้มันอาจจะสับสนนิดนึงตัวอย่างที่เห็นอันนี้อดีตคือสุโขทัยอันนี้ปัจจุบันคือยุคเรานี่ ตัวอย่างในสมัยสุโขทัยคำว่าแพ้ตัวอย่างในสมัยสุโขทัยคำว่าแพ้จะหมายถึงชนะ อันเนี้ยหมายถึง คำว่าแพ้ตัวเนี้ยหมายถึงชนะ เนี่ยหมายถึงชนะ แต่ว่า ถ้าคำว่าแพ้ในสมัยอดีตเขาใช้คำว่าพ่ายเห็นไหมคำว่าพ่ายหรือว่าพ่ายแพ้เนี่ยเห็นไหมใช้คำว่าพ่ายแพ้ แต่ณปัจจุบันนี้คำว่าแพ้ นะแพ้ก็คือแพ้ไปเลย แพ้ก็คือแพ้แพ้ก็คือปลาชัยพ่ายต่อฝ่ายตรงข้ามเนี่ยพ่ายต่อ ฝ่ายตรงข้าม ตัวอย่างนะคำว่าแพ้บอกว่าอันนี้กูพุ่งช้างขุนสามชนตัวชื่อมาดเมืองแพ้กูในที่นี้คือพ่อขุนรามพ่อขุนรามชนช้างกับขุนสามชนแล้ว ตัวพ่อขุนรามเนี่ยชนะแล้วขุนสามชนเป็นผู้พ่ายแพ้ ฉะนั้นแพ้ในสมัยอดีตมันแปลว่าชนะหรืออีกตัวหนึ่งเนี่ยคำว่าเลิก เลิกในสมัยอดีตแปลว่าฟื้นฟูแปลว่าพัฒนาศิลาจารึกนครชุมบอกว่า พุทธปฏิมาทุกแห่งทุกทางเลิกศาสนาเลิกในที่นี้คือดูแล เลิกในที่นี้คือ เนี่ยเลิกตัวเนี้ยเนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยหมายถึงดูแล บำรุง นะหมายถึงดูแลหมายถึงบำรุงแต่ขณะเดียวกันเลิกในปัจจุบันเลิกคือทำไมไปเลยเลิกคือการแยกไปการร้างไปการไปกันคนละทิศคนละทางค่ะ นะคะเลิกใช้คำเดิมแล้วก็เปลี่ยนเป็นคำใหม่ เลิกคือเลิกยังไง คือเลิกเลย คำเดิมมาเลิกใช้ไปเลยไม่ใช้แล้วแต่ว่ายังมีคำที่มีความหมายคงเดิมนั้นอยู่เช่นคำว่าป่วยงาน ไม่ใช้ละแต่ใช้คำว่าป่วยการแทน ใช้ว่าป่วยการแทนเป็นคำโบราณ นะตัวอย่างเช่นจะกล่าวอย่างไรให้มากก็เพ้อเจ้อเสียเปล่าป่วยงานเขียนเปลืองกระดาษซึ่งปัจจุบันนี้เราไม่เห็นคำนี้แล้วอันนี้เลิกใช้ไปแล้ว อีกคำหนึ่งคำว่าถือเมืองถือเมืองแปลว่าครองเมือง ก็ไม่ใช้ละใช้คำว่าครองเมืองแทนแต่งแง่ ไม่มีละใช้คำว่าแต่งตัวแทน ยังมีอีกหลายหลายคำที่ เลิกใช้มีอีกหลายคำที่เลิกใช้ อย่างเช่นคำว่า อำแดง อำแดง คำแดงแปลว่า นางสาว ไม่ใช้แล้ว ก็ใช้คำว่า นางสาวแทนคำนี้ก็เลิกใช้ไป อันนี้เรียกว่าเลิกใช้ อีกอันหนึ่งคือสร้างคำใหม่ขึ้นมา สร้างโดยการเลียนเสียงธรรมชาติ พวกคำว่าปังคำว่าโครม หรือว่าเสียงร้องของสัตว์ต่างๆ เช่นตุ๊กแก กบ อะไรพวกนี้ สร้างคำขึ้นมาใหม่ อีกกรณีหนึ่งคือสร้างแบบประกอบคำขึ้นใหม่ ประกอบตามวิธีของหลักภาษา วิธีการสร้างคำเช่น การสร้างคำมูลให้เป็นคำประสม ให้เป็นคำซ้อน ให้เป็นคำซ้ำอะไรพวกนี้ แล้วแต่ อันนี้คือการสร้างคำขึ้นใหม่ ฉะนั้นอันนี้อยู่ในหัวข้อแรกคือการเปลี่ยนแปลงคำซึ่งมี3หัวข้อ